ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนพดลกรรณิกาผู้ก่อตั้งสำนักวิจัยซูเปอร์โพลมูลนิธิสถาบันวิจัยความสุขชุมชนและความเป็นผู้นำเปิดเผยรายงานผลสำรวจเรื่องเสียงประชาชนต่อการเปิดด่านไทยกัมพูชาจากกลุ่มตัวอย่างทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตัวอย่างระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาผลการสำรวจที่ค้นพบสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนเห็นข้อดีของการเปิดด่านในหลายมิติแต่ตัวเลขส่วนใหญ่ยังอยู่ในระดับต่ำกว่าร้อยละห้าสิบทั้งหมด โดยลำดับแรกคือการกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนได้รับการยอมรับมากที่สุดที่ร้อยละ สามสิบแปดจุดเก้า รองลงมาคือการส่งเสริมการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมร้อยละ สามสิบสามจุดสี่ และการเสริมสร้างสันติภาพชายแดนร้อยละ สามสิบสองจุดแปด ขณะที่แรงงานเข้าระบบถูกกฎหมายได้ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดห้า และข้อดีอื่นๆเช่นความสัมพันธ์ในครอบครัวไทยกัมพูชาการศึกษา หรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้เพียงร้อยละ สิบแปดจุดสอง เท่านั้น ตัวเลขเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าแม้ประชาชนมองเห็นผลเชิงบวกในหลายมิติแต่ยังอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำและไม่ได้มีน้ำหนักมากพอที่จะสร้างความเชื่อมั่นต่อการเปิดด่านได้อย่างชัดเจน ผู้ก่อตั้งซูเปอร์โพลกล่าวต่อว่าที่น่าพิจารณาคือผลสำรวจแสดงให้เห็นชัดเจนว่าข้อเสียมีน้ำหนักสูงกว่าข้อดีในแทบทุกด้านโดยร้อยละ หกสิบจุดเจ็ด ของประชาชนระบุว่าการเปิดด่านจะทำร้ายจิตใจคนไทยทำลายศักดิ์ศรีเพราะยังไม่พร้อมคืนดีหรือให้อภัยในประเด็นทางประวัติศาสตร์และความสัมพันธ์สองประเทศ ด้านเศรษฐกิจร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดแปด กังวลว่าสินค้าราคาถูกจากกัมพูชาจะทะลักเข้าไทยทำให้ผู้ประกอบการไทยเสียเปรียบและเงินทุนไทยไหลออก ในมิติความมั่นคงผลสำรวจพบว่าร้อยละ ห้าสิบหกจุดเก้า ห่วงปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติเช่นยาเสพติดการค้ามนุษย์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่ไทยเคยเผชิญมาแล้วขณะที่ร้อยละ สี่สิบแปดจุดหนึ่ง แสดงความกังวลเรื่องโรคระบาดและสุขภาพประชาชนหากระบบสาธารณสุขชายแดนไม่พร้อม และร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ระบุข้อเสียอื่นๆเช่นภาระที่เพิ่มขึ้นต่อหน่วยงานรัฐแรงงานผิดกฎหมายและการลักลอบเข้าเมือง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนพดลกรรณิกายังได้ชี้ให้เห็นถึงการเปรียบเทียบโดยตรงระหว่างข้อดีและข้อเสียสะท้อนว่าประชาชนส่วนใหญ่หรือร้อยละ ห้าสิบแปดจุดเก้า เห็นว่าข้อเสียมีมากกว่าขณะที่เพียงร้อยละ สามสิบสามจุดสี่ เชื่อว่าข้อดีมากกว่าและอีกร้อยละ เจ็ดจุดเจ็ด ไม่แน่ใจ ตัวเลขนี้ยืนยันชัดเจนว่าภาพรวมของสังคมไทยมองว่าการเปิดด่านยังมีความเสี่ยงสูงกว่าผลประโยชน์ที่ได้รับ ที่น่าสนใจคือผลโพลย้ำให้เห็นถึงลำดับความสำคัญที่ประชาชนให้ความสำคัญ เปรียบเทียบให้เห็นระหว่างความมั่นคงของชาติกับการกระตุ้นเศรษฐกิจ พบว่าร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดสี่ เห็นว่าความมั่นคงของชาติต้องมาก่อนการกระตุ้นเศรษฐกิจ มีเพียงร้อยละ ยี่สิบสี่จุดหก ที่เห็นว่าเศรษฐกิจควรมาก่อน ตัวเลขนี้สะท้อนชัดว่าแม้เศรษฐกิจจะเป็นเรื่องสำคัญ แต่ประชาชนไทยให้ความสำคัญกับความมั่นคงและศักดิ์ศรีของชาติเป็นลำดับแรก นอกจากนี้ประชาชนร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ระบุว่ามีความเชื่อมั่นน้อย ถึงไม่เชื่อมั่นเลยต่อความจริงใจของผู้นำกัมพูชาในการแก้ไขปัญหาชายแดน ขณะที่มีเพียงร้อยละ สิบสองจุดหนึ่ง ที่เชื่อมั่นค่อนข้างมากถึงมากที่สุด และร้อยละ สิบจุดแปด อยู่ในระดับปานกลาง ตัวเลขนี้ชี้ว่าปัญหาความไว้วางใจต่อผู้นำประเทศเป็นอุปสรรคสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้การเปิดด่านถูกมองในเชิงลบมากกว่าบวก ผู้ก่อตั้งซูเปอร์โพลกล่าวสรุปว่าผลโพลนี้ทำให้เห็นชัดว่าประชาชนเลือกความมั่นคงของชาติเป็นอันดับแรก และยังไม่เชื่อมั่นในกัมพูชา การเปิดด่านหากปราศจากมาตรการที่รัดกุม จะไม่เพียงแต่สร้างความเสี่ยงทางเศรษฐกิจและความมั่นคง แต่ยังบั่นทอนความเชื่อมั่นของสังคมไทยในรัฐบาลเองด้วย ข้อเสนอแนะที่น่าพิจารณามีดังนี้ ชะลอการเปิดด่านจนกว่าจะมีมาตรการและหลักประกันด้านความมั่นคง เศรษฐกิจ และสาธารณสุขที่เข้มแข็ง เพื่อสร้างความมั่นใจแก่ประชาชน สร้างเงื่อนไขเจรจากับรัฐบาลกัมพูชา ให้แสดงความจริงใจและความร่วมมืออย่างเป็นรูปธรรม เช่นการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ และแรงงานผิดกฎหมายก่อนที่จะเปิดด่าน เสริมกลไกการสื่อสารสาธารณะให้ประชาชนเห็นประโยชน์ที่แท้จริง หากรัฐบาลมุ่งมั่นจะเดินหน้า พร้อมทั้งรับฟังเสียงสะท้อนของชุมชนชายแดน เป็นกลุ่มความต้องการพิเศษ จัดลำดับความมั่นคงเป็นวาระแห่งชาติในหัวใจของประชาชน ควบคู่กับการพัฒนาเศรษฐกิจ เพื่อให้การดำเนินนโยบายต่างๆ ไม่กระทบต่อศักดิ์ศรีและความรู้สึกมั่นคงของคนไทย